นี่สงสัยถ้าไม่กี่วันนี่ฝนตกนะ
อย่า
ไม่ตกแล้วเหรอ มันเข้าหน้าแล้งแล้วเหรอนี่
ไม่มีข่าวเลย
เออเดือนกุมภาแล้วนะหน้าแล้งแล้วนะ
กุมภามีนาเมษา3 เดือน
ว่าแล้วทำไมคนหายหมดยางผลัดใบ เออยางผลัดใบก็ต้องมาเข็นอวนนะ ว่าทำไมจ้อนลงมาหาหอยเห็นไหม ได้ทั้งหอยสับเค็ดหอยรากแล้วซื้อปลาที่ว่าคล้ายๆกับเจ๊นกขายอะ ปลาโคบแล้วก็ปลาขาวอะเอาไปขายบนนู้นข้างบนไม่มีหรอก ข้างบนนั่นของดีอะ แต่ถ้าแถวนี้คนใส่หัว